สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คือวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ 13 พฤษภาคม เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มใกล้จะเที่ยงคืนแล้วค่ะ นี่คือเมล็ดทุเรียนที่ Sayrung โปรยไว้นะคะว่า EP เนี้ยเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเราถอดเสื้อแล้ว 2 เม็ดแล้วเราถอดเสื้อแล้ว 2 ชั้น แล้วเราก็แช่น้ำเขาไว้ 24 ชั่วโมง ตอนนี้ Sayrung บอกเลยว่า Sayrung แช่น้ำมากกว่า 24 ชั่วโมง เพราะว่าจริงๆแล้วมันจะครบ 24 ชั่วโมงตอนประมาณ 2 ทุ่ม แต่ตอนนี้ปาเข้าไป 5 ทุ่มกลายเป็น 27 ชั่วโมงละ เดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการของเมล็ดทุเรียนที่แช่น้ำมา 27 ชั่วโมงว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ทุกคนมาดูเลยนะคะ เบื้องต้นมันจะมีเมล็ดทุเรียนที่เขามีตออยู่แล้วถูกไหมไอตัวนี้คือมีตออยู่แล้ว ไอตัวที่มีตออยู่แล้วยังไม่ได้มีพัฒนาการอะไรมากมายค่ะ ก็อยู่ที่ไซส์เดิมขนาดเดิมเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็มีตออยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีพัฒนาการอะไรมากมาย อยู่ที่เดิมไซส์เดิมโอเคปะแต่สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับตรงนี้ค่ะ คุณดูนี่ 3 เมล็ดที่ Sayrung ให้ดูเมื่อวานคุณเมื่อวานเขายังไม่มีตอนะคะ วันนี้โผล่มาแล้วค่ะครึ่งเซนเห็นไหม วันนี้ตอเมล็ดทุเรียนหมอนทองโผล่มาแล้วครึ่งเซนสำหรับเม็ดนี้นะคะ มาดูเม็ดถัดไป นี่ค่ะ นี่อีกครึ่งเซน เห็นไหม Sayrung แค่เอาเมล็ดทุเรียนที่แท้จริงแช่น้ำไว้ 27 ชั่วโมงอะตอสามารถ ที่จะงอกได้1 เซนอะ มันคือความมหัศจรรย์คุณ นี่มันคือวิธีการที่ถูกต้องในการเพาะเมล็ดทุเรียนอย่างแท้จริงเลยนะ นี่ค่ะ อันนี้คือตอเขานะ นี่เนี่ยตัวนี้คือตอแต่เขายังไม่โผล่ เขาแนบอยู่กับเม็ดนะคะ อันนี้คือเขาแนบอยู่กับเม็ด แต่เราดูลักษณะทรงเรารู้แล้ว นี่น่าจะเป็นส่วนต่อนะคะ เนี่ยเห็นไหม Sayrung บอกแล้วว่านี่คือวิธีการมหัศจรรย์ที่สุดในการเพาะทุเรียนหมอนทอง Sayrung สามารถทำให้ทุเรียนหมอนทองออกตอรากได้ภายใน 27 ชั่วโมงคุณขา 1 วันกับอีก 3 ชั่วโมง เป็นไง Amazing ไหมแล้วเราก็จะนำทุเรียนนะคะ ชุดนี้ของเรานะคะ ลงไปในวัสดุเพาะคือกากกาแฟนะคะ ชุดแรกเนี่ยมีกากกาแฟอยู่ข้างบนแล้วมี ขุยมะพร้าวอยู่ข้างล่าง แต่ชุดนี้คือกากกาแฟล้วนๆทั้ง4แก้วเลยค่ะนี่ค่ะ ทั้ง4แก้วเนี่ยเป็นกากกาแฟล้วนๆไม่มีขุยมะพร้าวปนเลย แล้ว Sayrung จะไม่ถอดนะคะ Sayrung จะไม่ถอดตัวเขาออกมาให้ดูเหมือนชุดแรกแล้วนะ ตัวนี้ก็จะนับเพาะพัฒนาการไปพร้อมกับสีแก้วนี้เลยนะคะ สีแก้วนี้เลยเป็น EP เดียวกันไปเลยนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงให้ดูแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาเอาลงกัน ทีนี้เบื้องต้นมาดูลักษณะพี่เต่าตัวนี้ละกัน Sayrung จะเรียกเขาว่าพี่เต่าดูสิเขาเหมือนพี่เต่ามากเลย พี่เต่าตัวเนี้ยหัวเขาเนี่ยดูท่าทางไม่น่าจะตรง ถ้าเราใส่ไปตรงๆนางน่าจะงอดูดิ เนี่ย Sayrung ก็จะใส่พี่เต่าลงไปเหมือนพี่เต่านอนคว่ำเหมือนตัวเนี้ยค่ะ เนี่ยเราจะใส่เขาลงไปเป็นพี่เต่านอนคว่ำอ่ะ เพราะว่าเขาไม่น่าจะตรงอ่ะ Sayrung บอกเลยเราก่อนการที่เราทำวิธีเนี้ยค่ะการที่เราถอดเสื้อแล้วแช่น้ำไว้ให้เขาออกตอรากเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของตอรากเขาว่าเขาจะงอหรือเขาจะตรงถูกไหมคะทีนี้ถ้าเขางอเราก็จะได้รู้ว่าจะเสียบลงไปยังไงให้ตรงแต่ถ้าเขาตรงอยู่แล้วมันก็เสียบไม่ยากนี่ค่ะยกตัวอย่างเช่นเม็ดนี้นี่ค่ะ ตอรากตรงอยู่แล้ววิธีการเสียบก็เสียบลงไปตรงๆเลยค่ะ ใช่เสียบลงไปตรงๆเลยนะคะ ตอรากเขาตรงดีอยู่แล้ว วิธีการเสียบของเราก็เสียบลงไปตรงๆอย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะต่อไปเม็ดนี้ค่ะ นะคะเม็ดนี้ก็ตอรากตรงค่ะแต่ถ้าเราไม่ใช้วิธีการนี้นะเราไม่ถอดเสื้อเลยแล้วเราก็วางลงไปเลยเนี่ย เราไม่รู้ว่าตอรากเขาจะตรงหรืองอถูกปะ นี่แหละคือข้อดีของการถอดเสื้อทุเรียนตามวิธีการของ Sayrung นะซึ่ง Sayrung ก็ไม่รู้ว่าในช่อง YouTube เนี่ยมีครูท่านใดที่เป็นครู YouTube ที่สอนถอดเสื้อทุเรียนด้วยการถอด เพาะเมล็ดทุเรียนด้วยการถอดเสื้อ2ชั้นแบบ Sayrung หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะต้องไปหาดูแต่ Sayrung บอกเลยว่าอันนี้คือการลงมือทำครั้งแรกในชีวิตไม่ได้ลอกเลียนแบบใครเป็นสิ่งที่ Sayrung คิดค้นได้ระหว่างที่ทำ ระหว่างที่ลงมืออันนี้คือเม็ดเล็กๆนะคะ นี่คือเม็ดเล็ก เม็ดเล็กแล้วเม็ดนี้เขายังไม่ออกอุ้ยเม็ดมันมีจริงๆมันมีเม็ดเล็กอุ้ยหักหรือเปล่าก็ไม่รู้ต่อพี่เต่าหนูนะ โอเคนี่คือเม็ดเล็กเราจะให้เขาอยู่ด้วยกันค่ะ โอเค เสียบไปแล้ว นี่อันนี้คือ Sayrung มองว่าตรงนี้น่าจะเป็นตอนะ เพราะถ้าตรงนี้จะเป็นตอปุ๊บ Sayrung เข้าใจว่าเขาน่าจะออกตรงลงมา Sayrung จะเสียบลงไปตรงๆก่อนเนี่ยเห็นไหมคือการที่ตอรากเขาไม่สำแดงว่าเขาตรงหรือเขางอเนี่ย มันไม่รู้ก็เหมือนกับการที่เราไม่ถอดเสื้อเขาค่ะ ทำให้เราไม่มีทางรู้เลยว่าตอรากเขาจะตรงหรือเราจะงอเขาจะงออันนี้ Sayrung จะลงไปตรงๆแบบนี้เลยนะโอเคไหมเพราะสันนิษฐานว่าตอรากเขาน่าจะตรงขึ้นมาอย่างเงี้ยตรงขึ้นมาตามนิ้วชี้ Sayrung อ่ะ โอเคปะ ก็เลยเสียบลงไปตรงๆแบบเนี้ย โอเค นะตอนนี้นะคะเราได้เมล็ดทุเรียนหมอนทองทั้งหมด8กล้า8แก้วทั้งหมด9ต้นนะคะ8แก้ว9ต้นแล้วเราก็จะมาอัปเดตพัฒนาการของเขาให้ดูแต่เบื้องต้นวันพรุ่งนี้วันที่14 15 Sayrung จะไปนครนายกไปสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญก็ไม่มีคลิปมาอัปเดตพัฒนาการของการเพาะเมล็ดทุเรียนหมอนทองให้ดูนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันวันอาทิตย์ที่16พฤษภาคม2564 Sayrung ก็จะมาอัปเดตพัฒนาการให้ดูอีกทีหนึ่งนะแต่ตอนนี้เราต้องรดน้ำเขานิดนึงเพราะว่ากากกาแฟเนี่ยความชุ่มชื้นเนี่ยก็มีอยู่แหละแต่ว่าเราจะไปต่างจังหวัดหลายวันน่ะ เราก็เลยต้องให้น้ำเขาไว้นิดนึง นะคะโอเค เนี่ยค่ะ ไม่ได้ให้เยอะมากนิดนึงเอาแค่พอกากาแฟชุ่มชื่นนะคะ สีแก้วเมื่อกี้ Sayrung ก็รดน้ำนะ Sayrung ไม่ได้อัดคลิปให้ดูตอนรดน้ำแต่ก็รดเหมือนกันนี่นะคะ2กระบวยมือค่ะ เนี่ยค่ะ Sayrung ให้น้ำเข้าไปประมาณ2กระบวยมือ นะคะ โอเคไอ้สีแก้วนี้ก็เหมือนกันก็ให้ไป2กระบวยมือนะคะทีนี้เราก็ปิดฝาเขาไว้ ทั้งหมดนะคะปิดฝาไว้หมดเลย8แก้วค่ะ โอเคนะ เราก็จะมีแก้วเพาะกล้าทุเรียนทั้งหมด8แก้วแล้วก็มีกล้าทุเรียนทั้งหมด9ต้นนะคะ โอเคนี่ค่ะเรียบร้อยตอนนี้เรานำแก้ว เพาะกล้าทุเรียนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะเนี่ยงานวิจัยของ Sayrung มันดีอย่างเงี้ยคือเราจะเห็นพัฒนาการของเขา เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีวันอาทิตย์ที่16พฤษภาคม2564ในการดูพัฒนาการของเมล็ดทุเรียนหมอนทองที่เราทำงานวิจัยด้วยการเพาะตามแบบวิธีที่ Sayrung ค้นพบระหว่างลงมือทำซึ่งก็คือการแช่น้ำเมล็ดทุเรียนไว้แล้วก็ถอดเสื้อให้เขาและแนะนำว่าควรถอดเสื้อทันทีที่เรากินเสร็จนะคะกินเสร็จปุ๊บถอดเสื้อเลยแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้1คืนรับรองเราจะเห็นโครงร่างของต่อเราจะได้รู้ว่าเราจะเสียบลงไปยังไง นะคะโอเคไหมโอเคค่ะ สวัสดีครับ